วันนี้เราจะพามาชมร้านเตี๋ยวควายหนานแดงนะครับ เส้นทางก็จากอำเภอแม่ริมมา ผ่านวัดดอยแม่ปังหลวงปู่แหวนมานะครับ จะอยู่ตรงโค้งพอดี แล้วไปเส้นทางไปพร้าวนะครับ พร้าวก็ทะลุไปเชียงรายพะเยาได้ ไปชมคลิปกันเลยนะครับ ครับร้านก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวควายหนานแดง เชิญแวะมากินกันได้นะครับ
เชิญแวะมากิน
ตอนนี้กำลังเจ้าของร้านกำลังใส่ถ่าน <laughs> เชิญมากินครับ เส้นทางไปอำเภอพร้าวอำเภอพร้าวก็ต่อไปเชียงรายพะเยาได้ มาแวะกันเลยนะครับ อยู่ตรงทางโค้งพอดี เลยวัดหลวงปู่แหวนมาหน่อยเดียวนะครับ ประมาณ 1 กิโล นี่ครับเจ้าของร้านจำไหมฮะ ใส่หน้ากากซะแล้วจำไม่ได้ เชิญแวะมาทานกันเลยนะครับ แค่นี้นะครับ